สวัสดีครับผมวันนี้นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว ล้อ Lenso นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Hankook 265 75 16 นะครับ ล้อเป็นล้อ Lenso แท้เลยนะครับ ผมเป็นสีดำด้านนะครับ ลายลูกโม่นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านแล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นขอบ ลูกโม่ ลูกโม่มีการกลึงนะครับ ลายจะเป็นลายแบบลูกโม่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย กลมๆตรงนี้จะมีเป็นการกลึงขอบแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับ สีจะเป็นสีด้านทั้งใบนะครับ ความลึกของตัวล้อเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4 นิ้วนะ จากตรงนี้นะขึ้นมา ถึงตรงเนี้ย 4 นิ้วได้เลยนะครับ ลึกมากๆเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็รัดด้วยยาง Hankook นะครับ เป็นรหัส AT2 นะ รหัส AT2 จะเป็นประมาณนี้ ลายก็จะเป็นลาย AT นะครับ ยังไม่ออกสไตล์มัดนะครับ ยังเป็น AT อยู่นะครับ ใช้กับถนนดำถนนแดงได้สบายๆนะครับ ยางจะอ้วนมากๆนะครับ เป็นตัวหนังสือขาวนะครับ เดี๋ยวเราทำการใส่วีโก้ Revo คันนี้นะครับ เดี๋ยวรอชม สวยมากๆนะ วันนี้ก็พามาชมตัว Revo ตัวสูงนะ คันนี้ทำการจัดทรงยกสูงนะครับ เรียบร้อยแล้ว ยกสูงยังไง คันนี้ก็ ใส่ตัวรองครับ ตัวรองโช้คด้านบนนะครับ ความสูงเนี่ยที่เราเห็นนะครับ 1 นิ้วนะ ตรงเนี้ยเห็นไหมสีส้มๆอะครับ รองจากโช้คบนนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับโช้คล่าง หรือทำอะไรยุ่งเกี่ยวกับของเดิมเลยนะครับ เราแค่ลองตัวสูงไป1 นิ้วนะครับ เพราะว่าคันนี้จะใส่ยาง 75 นะ 26575 นะ แต่ข้างหลังเนี่ยทำการลองเหมือนกันนะครับ จะเป็นการลองชุดเหล็กเข้าไป 1 นิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ทำการลอง 1 นิ้วครึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากของเดิมจะไม่มีนะ ตรงนี้มันจริงๆตรงนี้สีส้มเนี่ย คือของเสริมที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เป็น 1 นิ้วครึ่งนะครับ ก็มีความสูงดันขึ้นมาอีก 1 นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อที่จะใส่ยาง 26575 สบายๆนะครับ เดี๋ยวตอนใส่เสร็จเดี๋ยวผมพาชมดีกว่า เรียบร้อยนะครับกับตัว Revo นะครับ P-Runner ตัวนี้ใส่เป็นล้อ Lenso แท้นะครับ เป็นสเปคขอบ 16 กว้าง 9 off 0 นะครับ แล้วด้วยยาง 265 75 16 นะครับ ยกสูงหน้า 1 นิ้วหลัง 1 นิ้วครึ่งนะครับ ยกสูงด้วยตัวรอง ตัวเหล็กรองนะครับ ชุดกล่องนะครับผม ล้ออย่างที่ผม เดี๋ยวผมไปรีวิวล้อให้อีกทีหนึ่งนะครับมันไม่ล้นนะ เพราะตัวนี้โป่งใหญ่มากๆนะครับ ข้างหน้านี่ทำการยกแล้วนะครับแล้วก็ใส่ยาง75นะเดี๋ยวผมเอานิ้วสอดเข้าไปนะครับ ผมว่าเหลือเยอะ1ฝ่ามือกับอีก ประมาณ3ก็อยู่ประมาณ8นิ้วมือ8นิ้วมือผมนะครับจะมองเห็นข้างในเห็นไหมเป็นตัวรอง1นิ้วครึ่งนะครับด้านหน้านะครับ8นิ้วมือ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับข้างหลังรองมานิ้วครึ่งนะจากของเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน1ฝ่ามือ กับอีก โอ้ย ประมาณเกือบ10นิ้วมือนะครับ10นิ้วมือได้นะครับสูงมากๆเลยนะ10 ถึง 11 นิ้วมือผมเลยนะ ยางเป็น265 75นะครับเนี่ย ยางเป็น oversize แล้วนะครับ ให้ดูเต็มคันเลยนะครับให้ดูเต็มคันเลย เต็มคันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะ ไปดูกันที่ตัวล้อต่อนะครับ ก็มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตอนนี้ผมใส่กับตัวรถไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงพื้นนะเดี๋ยวให้ดูล้อก่อนว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะครับเป็นล้อ Lenso นะครับกว้าง 9 off 0นะครับ เป็นสี ดำด้านนะครับผม ทั้งใบนะครับแล้วก็มีการกลึงขอบตรงนี้นะครับ กลึงเป็นเหมือนหมุดนะเป็นมันไม่ใช่เป็นน็อตนะไม่ใช่เป็นหมุดนะ เป็นการกลึงนะครับ เป็นล้อแท้ Lenso นะครับเป็นสีด้านตรงนี้มีความลึกนะออกมาเนี่ย4นิ้วเลยนะครับ4นิ้วเลย แล้วตรงกลมๆตรงนี้นะครับมีการกลึง milling เหมือนกันนะครับ บ่าตรงนี้จะพอดีกับตัวรุ่นโตโยต้าเลยนะครับไม่ต้องใส่ปลอกกันสั่นนะครับ พอดีมากๆนะครับ แต่มันก็สามารถใส่ปลอกกันสั่นด้วยมีวิธีการใส่ถ้าเกิดว่ามันยังสั่นเราก็ยังสามารถทำได้นะครับ เรารัดด้วยยาง Hankook นะ Hankook ตัวนี้จะเป็นรหัส AT2 นะครับ AT2 จะเป็น265 75เลยนะครับอันนี้คือ over spec แล้วนะ75 16นะครับ เราจะใส่ยางนี้ได้ก็ต่อเมื่อ เราลองให้มันสูงขึ้นนะครับไม่งั้นเราเลี้ยวติด อันนี้คือด้านหน้านะครับ ยาง AT2 จะเป็นดอกลาย AT นะครับ All Terrain นะครับ ยังไม่ถึงกับเป็นยางมัดนะครับ อันนี้ยางตัวนี้สามารถลุยได้ทั้งถนนดำและถนนแดงนะครับ ยางจะโอเวอร์อ้วนๆเลยนะครับ อมสวยมากๆเลยนะ มันมี rim guard คุมขอบล้อด้วยนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ คุมขอบล้อกันการกระแทกกันการขูดขอบอะไรพวกนี้นะครับ ยางอ้วนมากเลยนะ ดูระยะไกลๆนะครับ อ้วนเต็มๆเลยนะครับ เต็มๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ ล้อตัวนี้เป็นสเปคกว้าง9 off 0นะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะล้นประมาณนี้นะ ล้นประมาณนี้ ไปดูข้างหลัง ข้างหลังยังไม่ได้เอารถลงนะ ก็ประมาณนี้แหละ มันมีโป่ง นิดนึงนะครับ ช่วยไว้แล้วด้วย ตัวนี้เป็นตัว Revo Prerunner นะครับ โอเค เดี๋ยวรอรถลง เดี๋ยวรีวิวเพิ่มนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ อยากจะยกสูงรถนะครับ แล้วก็ อยากจะใส่ยางเป็น2 6 5 6 5 7 10 เอ้ย2 6 5 7 5 16นะครับ ก็ จัดได้เลยสเต็ปนี้สวยโหดใช้งานได้จริงสบายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับของเดิมเท่าไหร่นะครับ เสริมเข้าไปเลยนะครับ ชุดเหล็ก ชุดกล่อง ชุดกล่องโหลด ชุดกล่องยกนะครับ หน้า1นิ้วหลังนิ้วครึ่งนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 นะครับ 9999 นะครับ อย่าลืมไปชมรูปท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ